างเนี่ยอยู่คู่กับ สังคมไทยมาอย่างยาวนานนะแล้วก็ เอ่อ เราเองก็เคยเห็นนะพวก ควานช้างที่จูงช้างจากจากต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาหากินก็มองว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีคนเลี้ยงช้างบางทีช้างอาจจะตายได้นะครับแต่ว่ามองในอีกแง่มุมนึงแล้วกันการจะเลี้ยงช้างให้ถูกต้องควรจะทำยังไงหรือว่าวิธีการดูแลช้างให้อยู่คู่กับ เขาเรียกว่าสภาพผืนป่า ได้ดีเนี่ยควรจะต้องทำไงก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นมารู้จักกันหน่อยแล้วกันครับว่าช้างเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า ตัวช้างเองเนี่ยมีอายุขัยอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับแต่ข้อสำคัญคือเขาตกลูกครั้งละหนึ่งตัวแล้วก็เวลาตั้งท้องเนี่ยมันใช้เวลานานถึงยี่สิบสองเดือนนะมันไม่ใช่แบบเอ่อเหมือนคนหรือเหมือนสัตว์ขนาดเล็กไงช้างเนี่ยใช้เวลาถึงยี่สิบสองเดือนนะกว่าจะตกลูกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การดูแลเนี่ยกว่าจะขยายพันธุ์เนี่ยทำได้ยากนะและแม่เนี่ยจะต้องดูแลลูกช้างติดกันเนี่ยยาวนานถึงสามปีนะกว่าที่จะโตขึ้นมาเป็นเป็นช้างที่เต็มวัยนะครับนั้นเอ่อพอเอ่อการอยู่ของช้างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโขลงนะอย่างรูปที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียตัวใหญ่ๆนะคือตัวเมียไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยคือลูกกับหลานนะแล้วคนที่เป็นฝูงเอ่อเขาเรียกว่าหัวหน้าฝูงเนี่ยจะเป็นช้างที่อายุแก่ที่สุดครับแล้วช้างเหล่านั้นก็จะเป็นช้างตัวเมียที่สามารถดูแลเหล่าลูกช้างหลานช้างที่ได้นะส่วนตัวผู้ล่ะตัวผู้จะอยู่ขอบของโขงครับไม่ได้สามารถจะอยู่ร่วมกันกับโขงได้ตลอดเวลานะหน้าที่ของเอ่อตัวเต็มวัยเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้นะก็ออกไปตัวเมียก็อยู่ต่อเพื่อที่จะผสมพันธุ์กับ ตัวผู้ที่เป็น ตัวตัวที่คุมโขงอีกทีนึงนะที่อยู่ใกล้ๆบริเวณขอบโขง ซึ่งตัวผู้วัยเต็มวัยเนี่ยก็จะไปแย่งชิงแล้วกันว่าจะจะไปอยู่กับโขงไหนแล้วกันส่วนตัวเมียก็มีหน้าที่ดูแลลูกช้างแล้วก็เขาจะจำได้ด้วยนะว่าตัวไหนมีสายสัมพันธ์เดียวกับเขาเป็น ญาติกันอะว่าง่ายๆนะเพราะฉะนั้น บทบาทสำคัญเนี่ยของช้างที่อยู่ในป่ามันไม่ใช่เพียงแค่เออเป็นสัตว์ป่านะครับแต่ว่าเขาช่วยสร้างระบบนิเวศด้วยเพราะว่าสัตว์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยเขา กินพวกพืชใช่ไหมพอเขากินพวกพืชเนี่ยมันจะช่วยกระจายพวกเมล็ดพันธุ์เพราะว่าเอ่อเวลาที่เขากินพืชวัชพืชต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไปสร้างพวกผลไม้หรือว่าหญ้าที่มาปกคลุมพื้นที่เนื่องจากพอเขาไดเจสหรือขับถ่ายออกมาเนี่ยไอ้พวกมูลของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นแหล่งที่เอาไว้เพาะปลูกต้นไม้ใหม่ๆขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้มีการกระจายพันธุ์ ของต้นไม้แล้วก็ผลไม้แล้วก็พืชต่างๆเนี่ยให้ไปทั่วป่า มันช้างเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ การที่เราอนุรักษ์ช้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนอกจากเป็นเรียกว่าภาพของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยแล้วเนี่ยก็ยังช่วยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าผืนป่าอุดมสมบูรณ์ด้วย แล้วก็สร้างเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็สามารถสร้างให้กลายเป็นเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะ เอ่อ เราก็สามารถดึงดูด เอ่อ นักท่องเที่ยวได้นะครับ เอ่อ ที่จะมาใช้บริการที่มาท่องเที่ยวที่เมืองไทย แต่แน่ๆนะ เดี๋ยวนี้ เอ่อ วิธีการดูแลช้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ เวลาเราไปปางช้างเนี่ย เอ่อ ผมเห็นหลายที่เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้วิธีการคือไปนั่งช้างนะ แต่เขาเรียกว่าเดินช้างครับ ก็คือเดินไปกับช้าง ช้างก็จะเดินไปกับเรา แล้วก็ควานช้างก็จะเล่าให้ฟังว่าช้างมีคุณประโยชน์ยังไงกับป่านะครับ แล้วก็ช้างสามารถทำอะไรได้ วิธีการดูแลช้างที่ถูกต้องทำยังไงนะครับ การที่เราไปนั่งอยู่บนหลังช้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ช้างเจ็บปวดมากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้ เอ่อ ช้างพิการได้นะ อืม ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีช้างป่าอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันสองร้อย ตัวนะครับ แล้วก็ เอ่อ กระจายตัวอยู่ตามเขต เอ่อ เขาเรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เขตหวงห้ามต่างๆ อุทยานต่างๆ วนอุทยานนะ รวมถึง เก้าสิบเอ็ด แห่งเนี่ย ไอ้สีเหลืองๆอ่ะที่เราเห็นนะ ก็จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่พบช้างป่าได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ช้างป่ามี เรียกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ตัวนะกระจายไป ซึ่งจริงๆก็ถ้าเราสามารถเพิ่มประชากรช้างได้เพิ่มขึ้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะมันจะทำให้ป่าเนี่ยขยายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายที่นะครับที่พยายามที่จะฟื้น เอ่อ แนวป่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่าง เอ่อ ดาไนนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ หรือว่าภูหลวงอุทยานแห่งชาติกุยบุรี รวมถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วย ก็ถ้าเกิดใครไปนะครับ ก็ไปไปเยี่ยมน้องช้างได้นะ หรือว่าไปดูได้ เวลาขับรถเนี่ย ถ้าเกิดเจอช้างก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่าไปบีบแตรใส่นะ จริงๆ ถ้าเกิดคนที่ใช้พื้นที่บ่อยๆ น่าจะรู้นะครับว่า เอ่อ ควรเว้นระยะแล้วก็ให้ช้างผ่านก่อนแล้วเราค่อยไปนะ อย่าทำให้เขาตกใจนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตกมันขึ้นมาอันตราย อ่ะ งั้น เอ่อ อย่าลืมครับว่าสัตว์ป่าก็สำคัญนะครับ ที่จะทำให้ผืนป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ได้นะครับ เรามีหน้าที่ เอ่อ หนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยดูแลสัตว์ป่าเช่นกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ อยากให้เราคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะว่าผืนป่าเป็นแหล่งที่สร้างออกซิเจน แล้วก็สร้าง เอ่อ ความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินนะครับ ไม่งั้นไอ้น้ำท่วมต่างๆ มันจะไม่มีต้นไม้มาดูดซับน้ำไง เพราะว่าดินเปล่าๆเนี่ยมันจะทลายลงมานะ มันถ้าเกิดว่าเป็นพวกภูเขาหัวโล้นหรือว่าพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้หรือพืชปกคลุมเนี่ย มันจะทำให้พวกดินพวกนี้ถูกกัดเซาะมาในช่วงที่ฝนตกนะ มันอันตรายมากๆนะครับ อืม